กราบสวัสดีน้อยน่ารักแล้วนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กับสูตรไม่ลับนะครับวิธีการที่คุณจะรีด Empower ยังไงให้แบบออกมาใช้ได้ตลอดเวลานะครับตอนนี้เซิร์ฟไหนที่รวมคุณเจอปัญหาแน่นอนครับคือเวลาล่าบอสคุณติดอันดับยากนะครับยิ่งเป็นเวลา peak ๆนะ damage คุณไม่ได้แน่นอนครับถ้าคุณไม่ได้ทำเซตพวกนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับแต่ก่อนไปดูเดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับสัก สิบถึงยี่สิบ วิพอนะฮะว่า Empower มันเลี้ยงได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอดูเซตดูอะไรเสร็จปุ๊บคุณอยากดูยาวๆเดี๋ยวพี่โพสให้ทิ้งไว้เลยครับว่าแบบเป็นนาทีเลยแล้วคุณไปดูครับว่า Empower แม่งติดแบบตลอดเวลาจริงจังนะครับแบบจะได้มีกำลังใจในการทำนะฮะแต่ก่อนไปนะครับตอนเนี้ยหลายคนคงแบบเนี่ยกำลังเซ็งกับไอ้แพ็คนี้นะครับแล้วนะแบบนี้นะถ้าใครอยากได้ไม่ต้องมาถามพี่นะว่าแบบเจน้ำมีโปรไหมเจน้ำแกมีโปรอยู่นะครับไปบอกนางเลยเจน้ำแปดแปดแปดนะครับบอกแบบเนี้ยไปนะครับบอกว่าพี่บอกมาครับแพ็คมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ครับนะฮะลองทักกันไปดูเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยฮะเราไปดูกันก่อนครับว่ามันเลี้ยงได้ตลอดแบบจริงจังแล้วเราค่อยไปดูครับว่ามันทำยังไงไปฮะ โอเคนี่ครับตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเลี้ยงได้แทบจะตลอดเวลานะครับย้ำแบบนี้นะครับเซตที่คุณจะใช้เลยนะกดนี่เข้าไปกดการ์ดเข้าไปกด deck นะครับ ฟ้าพี่ไม่ทำเลยครับพี่บอกตลอดเลยว่าฟ้าเนี่ยมันใช้ได้แค่ช่วงแรกครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยพี่ก็ดันขึ้นมาถึงขั้นแบบสองดาวนะแล้วก็ไม่ทำต่อแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วครับมันไม่มีประโยชน์นะครับเซตที่แนะนำให้ทำจริงๆนะครับคือเซตม่วงนะครับเซตม่วงอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพยายามดันมันต่อขึ้นไปนะครับให้ได้กลายเป็น ขั้นสองครับเป็นสองดาวนะครับแต่ถามว่ามีความจำเป็นไหมไม่ต้องทำยังได้เลยนะครับจากใจนะคุณทำไว้แค่หนึ่งดาวเนี่ยพอครับเหลือแหล่ครับเพียงพอนะครับแต่เซตที่สำคัญที่คุณต้องทำจริงๆครับคือเซตนี้ครับ ไอเซตเซตเมอร์ซี่ครับเซตนี้คือเซตที่เด็ดนะครับบางคนบอกพี่มันใส่แค่พระไม่ใช่เหรอวะพี่ใส่ทำไมวะนี่ครับ คลิปที่พี่ให้ดูนะครับอันนั้นน่ะใส่กันแค่สามคนด้วยนะนะครับในตี้พี่เมื่อกี้ที่ดูนะครับจะมีเฟยเฟยถูกไหมฮะจะมีเจ้าติมนะครับแล้วก็มีพี่ตัว เอ็ม พี โอ ครับเรามีแค่สามเซตนะครับส่วนอีกสองคนกำลังทำตามมานะครับตัวพี่พี่ซีนี่คือแบบสาหัสเลยนะครับมัวแต่ไปดึงการ์ดนกฮูกเนี่ยนะครับพี่บอกแล้วว่าอย่าไปทำนกฮูกอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบขยะสุดขีดนะครับไปใส่การ์ดใบอื่นดีกว่าเยอะนะฮะแกก็ดึงไปแล้วสามใบนะครับเดี๋ยวเอาตัวพี่ซีให้ดูนะฮะพี่ซีแม่งทุกวันนี้มีนกฮูกได้แค่ยัดสมุดนะครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะ ดี พี เอส มันไม่ดีจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณเป็นสาย PVP คุณอยากวัดใจก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ถ้าจะเอา ดี พี เอส จริงๆ นกฮูกไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณแบบอัพดาวไม่ขึ้นนะนะฮะฉะนั้นแนะนำครับใช้เซตนี้ครับ แล้วให้คุณใส่ทุกคนครับ ห้า คนครับ ที่โชว์ให้ดูน่ะ อันนั้นน่ะแค่ สาม คนจริงจังนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ของมันครับ ที่มันจะส่ง empower ให้เพื่อนเนี่ยด้วยตัวมันเองนะ อย่างอันเนี้ยสามคนนะครับ ก็คือ สี่ แบบเนี้ยสามรอบก็เป็น สิบสอง ครับ แล้วคุณยังสามารถส่ง empower ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเซตหัวใจนะครับ ใส่ทุกคนในตี้นะครับ บางคนคิดว่ามันแบบจะส่งได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพื่อนส่งมาให้เราเป็น ยี่สิบ แล้วเรากดส่งกลับไปทันที ยี่สิบ Copy กลับไปหาเพื่อนคนที่ส่งนะครับ แต่หลักการเล่นนะ หลักการเล่นนะครับ ถ้าดูในคลิปนะครับ เวลาที่พี่ส่ง back กลับไปหาเพื่อนเนี่ยนะครับ คนแรกที่กดส่งต้องเป็นคนที่เก็บ empower ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้คือพี่นะครับ เพราะพี่เป็นสายตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น empower พี่ขึ้นได้เร็วมาก เมื่อ empower มันขึ้นได้ถึง สิบห้า นะครับ เลย สิบห้า ขอแค่เลย สิบห้า ครับ คุณกดส่งให้เพื่อนได้เลยทันทีนะครับ แล้วไอ้คนที่รับ empower ไปแล้วก็ดูต่อครับ พอ สิบห้า คุณก็กดส่ง คนถัดมา สิบห้า คุณก็กดส่ง คนถัดมา สิบห้า คุณก็กดส่ง คน สิบห้า ถัดมาคุณก็กดส่งนะครับ มันจะเลี้ยงได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณแบบ เอ อาร์ ส่ง เอ อาร์ ส่งนะ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยสี่ตรงเนี้ยที่คอยบวกเติมให้เรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆทำครับ ค่อยๆแบบค่อยๆกดส่ง ค่อยๆกดอะไรไปนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการส่งนะครับ ในเซตนั้นมันก็บอกแล้วนะฮะว่ามันต้องกด skill ที่ไม่ใช่ skill ตัวเอง พูดง่ายๆคือคุณต้องกด skill rune นะครับ skill rune ที่ให้เอาไว้ส่ง empower นะ คือ skill ปักดาบนะครับ กดตรงนี้ให้ดูนะครับ ไม่ต้องเป็นปักดาบแดงก็ได้นะครับ คุณจะใช้เป็นปักดาบทองก็ได้นะครับ หรือคุณจะใช้เป็นปักดาบม่วงยังได้เลยนะครับ เราแค่ต้องการในการส่งตัว empower เฉยๆครับ เหตุผลที่ให้ใช้ปักดาบนะ เพราะว่าปักดาบเนี่ย cooldown ครับ อย่างอันนี้นะ คุณดูนี่ อ่ะ ปักดาบครับ ปักดาบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิครับ แต่ถ้าคุณไปใช้ buff stat เมื่อไหร่นะ มันกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ มันช้าไป หนึ่ง นาทีครับ ฉะนั้นมันไม่ work ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็น ห้า เมื่อไหร่นะ เป็น ห้า คนมีครบเมื่อไหร่นะ คุณจะใช้อะไรก็ได้ครับ อันนี้ย้ำนะ มี ห้า คนคุณจะใช้อะไรก็ได้ คุณจะใช้ buff stat หรือจะใช้อะไรยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ แต่มันจะไม่ work ตรงที่คุณกดซ้ำไปคุณกดซ้ำมาตรงเนี้ยมันโดนบล็อกอยู่ หกสิบ ครับ มันไม่คุ้มนะฮะ จากใจว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นพวก buff ปักดาบพวกนี้ใช้เป็นตัวส่งดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆมีแค่นี้เลยนะครับ มีแค่นี้เลยครับ คุณไปทำเซตของนี้นะฮะ ไปทำเซตของกิฟฟอนอันเนี้ยนะครับ ทำแค่เซตนี้ทำทุกคนนะฮะ ทุกตี้แล้วใส่นะครับ ตอนเนี้ยมันยังมีอีเวนท์ที่แบบเก็บเก็บอยู่นะครับแต่ตอนนี้เหมือนมันหมดแล้วมั้งนะครับตอนที่พี่อัดคลิปเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับแต่กว่าคลิปจะลงกว่าจะพูผ่านน่าจะหมดนะฮะเพราะฉะนั้นพยายามเก็บพยายามใช้นะครับก่อนที่คนอื่นครบหมดแล้วคุณจะล่าบอสได้ชีวิตเศร้ามากยิ่งถ้าถูกรวมเซิร์ฟเมื่อไหร่ชีวิตคุณเศร้าทันทีนะครับจากใจคนดวลโลมนะฮะเพราะฉะนั้นลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับส่วนคลิปยาวๆเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้เลยครับว่ามันเลี้ยงได้นานขนาดไหนแจ่มขนาดไหนอันนี้ลองตัดสินใจเองครับแต่แนะนำครับยังไงก็ให้ทำครับดึงครับคุณใส่เซตนี้คุณใส่ empower ของสายของคุณนะครับแล้วคุณก็ใส่เซตม่วงอันนี้นะครับหนึ่งดาวเพียงพอแค่นี้เลยครับไม่ต้องอัพขั้นแล้วครับนะฮะชีวิตคุณสบายครับ empower อยู่ที่เซตนี้เท่านั้นครับฉะนั้นคลิปนี้เอาหลักทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ